สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับผมพันธุ์ผู้แตกนะครับเราอยู่กับคุณใบลันยอดอีสานถ้าพูดชื่อนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดผมบอกว่านี่คือทายาทคนเดียวของคุณใบก้อนยอดอีสานเจ้าของค่ายเพลงยักษ์เป็นเพลงลูกทุ่งค่ายใหญ่ซึ่งตอนนี้รับหน้าที่สืบทอดแทนพ่อเขานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือโฉมหน้าของคุณใบลัน
สวัสดีครับ
ดูลักษณะแล้วคุณไม่น่าจะสืบทอดได้เลยนะฮะ
ทำไมอะครับ
เพราะดูน่าจะเป็นพวกทางด้านอาหารการกินมากกว่า
อ๋อไม่อะครับคุณพันธ์ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเหมือนกับสืบทอดเจตนารมณ์ของคุณพ่อนะครับผมที่จะผลักดันให้ลูกทุ่งไทย
ครับ ครับ
ไปโด่งดังในต่างประเทศบ้าง
เห็นจะบอกว่าจะปั้นนักร้องให้ไปดังที่เกาหลีนะฮะ
ถูกต้องครับผมเพลงลูกทุ่งไม่มีวันตาย นะครับ
และเพลงที่คุณ ใบลันจะไปร้องชื่อเพลงอะไรนะฮะเห็นบอกว่าอกหักในเกาหลีอ่ะ
Sorry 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 กมิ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 กปอยมิกมิกโฮมิกมิกโฮมิกมิกปอย
คุณหมายถึงว่าใครที่มีก็ปล่อย
ใช่ใช่
พูดถึงคนที่มีเงินใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ใครก็มีก็มีก็ปล่อยมีก็ปล่อย
มิก มิกมิกโฮมิกมิกโฮมิกมิกปอย
อ๋อใครที่มีก็ปล่อย
ใช่ครับเป็นเพลงที่
อ๋อนะครับนี่คืออกหักในเกาหลี
ครับ
นะครับผมมันจะ
มันจะมีผลงานอีกเพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับท่าเต้นผมเชื่อว่า ท่าเต้นเนี่ยนะถ้าสมมติเราปล่อยไป
ครับผม
ต้องดังทั่วโลก
นั่นคือประมาณไหนฮะทำนอง
อบ อบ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 ปะกังน้ำสาย อบปะกังน้ำสายอบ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 
อ๋อมีท่าด้วยนะฮะ
อบ อบอบปะกังน้ำสายอบอบอบฮะนะนี่คือความเป็นไทยที่เราใส่เข้าไปคือจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้ต้องบอกกันว่าผมเหมือนทำตามสนองนโยบายของคุณพ่อ
ประมาณนี้นะ ผสมผสานเข้าไป ครับผม วันนี้เราก็ขอบคุณที่วันนี้คุณใบลานได้สืบสานสิ่งดีๆให้กับคุณพ่ออ่ะผู้ชมครับน่ายินดีมากวันนี้เราจะลาด้วยท่าเต้นยอดฮิต
ฮะ
นะครับอีกสักครั้งหนึ่งจบกันด้วยภาพน่ารักของคุณใบลันซึ่งอ่ะเชิญคุณใบลันครับคุณใบลัน
ครับ กมิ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 กปอยมิกมิกโฮมิกมิกโฮมิกมิกปอยมิกมิกโฮมิกมิกโฮ
โทษนะครับยืนขึ้นเลยครับคุณใบลัน
โฮ โอ